สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับนกนะคะซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้มีหมักโคลนมาให้ชมนะคะ แต่ก่อนชมหมักโคลนผ้าทอยกลายบ้านเรานะคะ ที่เอามาตัดเป็นย่ามค่ะนี่ค่ะผืนนี้ก็ ใบนี้ เตรียมออกเดินทางค่ะ สู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะนี่ค่ะ ส่วนผืนนี้ลงใต้ค่ะ อันนี้เป็นเกี้ยนะคะ เกี้ยทอยกลายราคาเบาๆค่ะนี่ค่ะ อันนี้ซิ่นเกี๊ยะก็คือการที่เป็นงานปกติถ้าเป็นงานบ้านเราคืองานจกขนเม่น ทั้งผืนแล้วก็จะเนี่ยค่ะ ทั้งตัวก็จะเป็นลายหมดเลย อันนี้เรียกว่าเกี๊ยะดอกนะคะ เกี๊ยะดอกค่ะ เนี่ยค่ะก็จะสวยๆแบบนี้ แต่อันนี้ราคาจะเบากว่างานเกี๊ยะจกขนเม่นนะคะ เนื่องจากว่าเป็นงานทอยกลาย แต่การทอยกลายก็คืองานทอมือเหมือนกันค่ะ อันนี้มาให้ชมก่อนออกเดินทางค่ะ แบบนี้นานๆจะมีมาให้ชมนะคะนี่ค่ะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆค่ะ ก็รอบนี้ได้มา3ผืนก็ส่งไปหมดแล้วค่ะ ส่วนวันนี้ที่มาให้ชมเป็นหมักโคลนค่ะ หมักโคลนอันนี้สีหวานๆละมุนนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆสองลวดลายในผืนเดียวกันนะคะ สังเกตดูเห็นไหมคะนี่ค่ะ เป็นลายดอกดาวกระจายค่ะ แล้วก็ ลายดอกไม้เล็กๆสองลายในผืนเดียวกันนะคะ ก็เป็นชมพูอ่อนๆนะคะ ยกดอกสีชมพูอ่อนๆบนพื้นสีแดงเข้มๆค่ะ ออกแล้วก็หัวซิ่น ใช้สี เข้มเข้มยืนเข้มพุ่งอ่อนเพื่อให้มันเข้าหรือกลมกลืนกับ ตัวซิ่นนะคะนี่ค่ะค่อยดู สีชมพูอ่อนสวยค่ะอันนี้ค่ะ แล้วก็เชิง อันนี้เชิงเป็นลายมน16นะคะ ทอยกลายแบบฉบับของสุโขทัยค่ะ คือตัวซิ่น กับเชิงซิ่นเนี่ย เส้นที่ใช้ยกลายเนี่ยเป็นสีเดียวกันค่ะ และเราก็ปูผ้ากาวเรียบร้อยนี่ค่ะ พร้อมนุ่งสวมใส่ได้เลย โดยเฉพาะผ้าหมักโคลนเนี่ยเขาก็จะมีความ สวยงามอยู่แล้ว แล้วก็เนื้อนุ่มใส่สบายค่ะนี่ค่ะ เราเคยดูใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้ยกดอกสีชมพูผืนแรกผืนที่สองผืนนี้ม่วงกะปิค่ะ สีม่วงนะคะ สีจะเข้มกว่าใน นี้นิดนึงนะคะ อันนี้ออกสีชมพูแต่จริงๆเขาเป็นสีม่วงค่ะ สีประมาณนี้ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลายดอกบัวนะคะ เป็นลายดอกบัวค่ะนี่ค่ะ สีประมาณนี้ สีสวยค่ะนกบอกเลยคือไม่ได้ม่วงแบบ ม่วงจ๋า อันนี้ม่วงเหมือนม่วงเผือกม่วงกะปิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่แล้วดูดีค่ะ ดูแบบมันเหมือน สีคลาสสิก earth tone นะคะ อันนี้ ก็จะแบบนี้ค่ะ สีของเขา ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะสีนี้ อันนี้จะเป็นพื้นโทนสีครีมนะคะ ครีมขาวค่ะ แล้วก็ยกดอกว่าสีม่วงกะปินะคะ หรือเนี่ยค่ะ แล้วลายนี้ก็เป็นลายไทยสวยๆแบบนี้ค่ะ นกให้ดูลายใกล้ๆนะคะ หัวซิ่นสีนี้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เวลาใส่ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ปูกาวให้เรียบร้อยค่ะ เชิงเป็นลายน้ำอ่างนะคะนี่ค่ะ สีสวยๆ แล้วผืนสุดท้ายนะคะ ที่นกมาให้ชมก็คือเป็นสองลายเหมือนกัน อันนี้จะยกดอกด้วยสีครีมค่ะ สีครีมลายเหมือนเมื่อกี้แล้วค่ะ ยกดอกดาวกระจายกับลายดอกไม้เล็กๆค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะลายเขาจะเท่ากันแต่คนละลายนะคะ คนละดอก บนพื้นสีเทาอมฟ้าค่ะ แล้วก็ยกดอกด้วยสีครีมอ่อนๆ ผืนนี้คือเรียบๆแต่ดูดีมากเลยค่ะ ดูสวยค่ะ ใส่กับสีครีมได้สีเหลืองได้ แล้วก็เชิงน้อง นี่ค่ะ เป็นเชิงลายน้ำอ่าง3แถวนะคะ ซึ่งหายากค่ะ เป็นงานยกลายค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ปกติเราจะมีแค่แถวเดียวแต่นี้มี3แถวค่ะ นกบอกเลยอันนี้ก็สวยเหมือนกัน เรียบหรูค่ะ อันนี้ก็จะเรียบเรียบสุภาพน่าชวนมองมาก หวานหวานค่ะ อันนี้ อยากบอกว่าใส่แต่ละผืนที่เอามาก็คือสามารถใส่เป็นงานทำบุญได้ งานมงคลได้ หรือเอาไปตักบาตรทำบุญขึ้นวัดใหม่อะไรได้หมดเลยค่ะ นกอยากบอกค่ะสวยค่ะ ถ้าไงใครชอบผ้าสุโขทัยนกก็ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือติดตามได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยได้ค่ะ นี่ค่ะวันนี้3ผืนสวยๆที่มาให้ชมค่ะ ฝากกด ถูกใจเป็นกำลังใจนกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ